วันนี้เราทำลาบหมูกันค่ะ ไม่มีเครื่องในแต่ก็ไม่ไม่ใช่ปัญหา ใส่แต่หนังพอ หมูซื้อมาไม่ใช่ซื้อหมูปั่นมาค่ะ ซื้อหมูเป็นชิ้นมาแล้วก็มา มาปั่นใส่เครื่องเอง เพราะว่าไม่ชอบไม่ชอบอ่าที่มัน บดละเอียดจนเกินไปทำลาบมันต้องทำแบบ ชิ้นใหญ่ๆกระโปกกระเป๊กเนาะ ก็ไม่กล้าทำเผ็ดเท่าไหร่เนาะเผื่อสมาชิกกินไม่ได้ อืม พระเอกในการทำลาบก็คือข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วที่นี่ทำเองเลยค่ะเนี่ยเพิ่งทำหอม คละคลุ้งไปทั้งบ้านเลยเนี่ย อู้สุดยอด หอมมาแล้วความหอมมาแล้ว สิว่าปันไดบาทนี่มึงดู อู้ย <laughs> เอาซิมซิมซิม
ใส่ ใส่พริกป่นใช่ไหมคะ
จ้าพริกป่นน้อยนึงชิมชิม
นิดนิดหน่อยหน่อยเลย
อืมเดี๋ยว สุดยอดเลยเดียว แล้วก็มีน้ำซุปเอาเอาน้ำลวกน้ำลวกหมูน้ำแรกนะเอามาทำน้ำซุป ข้อเด็ดสดลองข้อ กินแต่ลาบอย่างเดียวมันก็บ่ลองข้อมันก็สิฝืดข้อแม่นบ่พี่น้อง
ค่ะ
Okay, what do we got?
ลาบ
Lab. Is this, uh, is that pork?
Pork, yes, pork.
Pork.
มากินข้าวด้วยกันนะคะลาบหมูค่ะวันนี้
Mm.
เมนูพิเศษโอ้โห ปลาร้าเมิดขวดเลย ซุปอร่อยมากเลยซุป
Mm.
น้ำซุป แบ่งทำน้ำซุปหน่อยนึง
Mm. You want this?
เอาพ่อใหญ่
อืม
You want that?
หนังหมูเออเอา
No?
จักหยัง
I don't like it.
เอา
The,
ที่รัก
yeah, okay. Yeah, sure.
จ้ะ
You can have it.
คุณลุงแกไม่กินหนังหมูเก็บออกเก็บออกเดี๋ยว
Just the, yeah. You want to eat them?
Okay.
Yeah?
I will eat it.
Do you like it?
Yeah.
Yeah.
<laughs>
Yeah, just, um,
Sorry darling I forget
no, no, it's just,
สดีเฮาแบ่งออก มาเฮ็ดให้เราต่างหากเนาะ
I shouldn't, shouldn't,
อ๋อ
I shouldn't be eating,
บ่ใส่หนังไหม
I shouldn't be eating too much fat, right?
Yeah.
That's good. Okay. Good, good, good.
อืม
เจ็บหนังออก <laughs> คุณลุง <laughs> แกไม่อยากกินมัน เพราะแกมีปัญหาคอเลสเตอรอลสูง
It's nice. It's tasty.
Tasty ที่นะ
Mm-hmm.
วันนี้ป้าแต๋วเอาอันเนี้ยมากินลองดูเนี่ย เห็นเขากินยังไม่เคยกินเลย ที่เป็นต้นต้นกระเทียมต้นใหญ่ๆนะคะ เอามาลองกินกับลาบดูมันจะเป็นยังไง เห็นบรรดาสายฝอทั้งหลายเขากิน
อืม
<laughs> อยู่ในคลิปในอะไรเห็นเขากินกัน
ใส่พริกเพิ่มอีกอืม กลัวจะเผ็ดนะเนี่ย
เขาครัวก็ครัวเองสดๆตำเองนี่นี่นี่
อืม อืม
ผู้ครัวเขาครัว
Mm.
อื ม
This one's good.
เดี๋ยว
Mm.
ม่วนไส้พักค่ะ ไปตลาดเมื่อวาน ไปเจอผัก สลัดเป็นกอเบลเลอร์บล่าเลย ก็เลยนึกอยากลาบหมู กับหัวแรดิช ที่หลังไม่ต้องหั่นป้าว่า
กินยังไงคะ
กัดกินเป็นหัวเลยก๊อบก๊อบก๊อบเลย
อืม โอเค
มันถึงจะได้ฟิน
อืม
ถึงได้ feeling
อืม อืม
วันนี้ป้าแต๋วได้เวียกเยอะเลยวันนี้ <laughs> เค้กอะโวคาโด
อืม
คุกกี้อะโวคาโด
Mm.
เค้กกล้วยหอมอะโวคาโด แล้วก็คุกกี้อะโวคาโด ฝนก็ตกทั้งวันค่ะวันนี้เลยไม่ได้ออกไปไหนมันก็เลย คุกอยู่ในห้องครัวนี่แหละ <laughs> น้ำซุปลงตัวมากเลย
Mm-hmm.
มันออกเปรี้ยวๆนัวๆไง เดี๋ยว
อืม
อืม โอเค darling
Mm-hmm.
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากมาก
อืม
อืมแซ่บอยู่ตัวละอันนี้ เพิ่งเคยกินครั้งแรก เปลือกต้นกระเทียม กินข้าวด้วยกันนะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ทานข้าวให้อร่อยนะคะ วันนี้ลมทั้งวันเลยฝนตกกระหน่ำทั้งวันเลยวันนี้ ข้าวคั่วเราเอาข้าวเจ้าด้วยเนาะทำเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีข้าวเหนียวค่ะ <laughs> ก็เลยเอาข้าวเจ้าทำ ก็โอเคอยู่นะ ข้าวเจ้ามะลิ
ค่ะ
หอมดีอยู่นะคะ ซักผ้า ทำขนม <laughs> ออกกำลังกายด้วยวันนี้ได้ออกกำลังกายด้วย โอ้ยดีใจจังเลย Exercise.
Mm-hmm.
I'm so proud of myself.
Me too.
Yeah. การออกกำลังกายของป้าแต๋วป้าแต๋วจะทำเป็นประจำค่ะ ทำมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่สมัยทำงานราชการ แต่ว่าแต่ก่อนนี้ทำหนัก พอ หลังช่วงนี้มันอายุมากแล้วก็ไม่ไม่ไม่ทำ ไม่ทำหนักเหมือนเดิม ส่วนใหญ่จะเป็นการเต้นแอโรบิกค่ะป้าแต๋วชอบเต้นแอโรบิก ชอบเต้นรำเต้นแอโรบิกอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันสนุก มันมีความสุข ในขณะที่เราออกกำลังกายไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ สมัยก่อนป้าแต๋วเป็นผู้นำแอโรบิกนะ เป็นครูฝึกผู้นำด้วย เวลาสมัยทำงานราชการนะคะ ทำงานราชการทำงานอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ก็จะ มีหน้าที่สอนชาวบ้าน สอนประชาชนในการ ส่งเสริมสุขภาพนะคะ ให้เขาดูแลสุขภาพก่อนป่วย ตามนโยบายของรัฐบาล แต่งานจริงๆของป้าแต๋วน่ะเป็นงานควบคุมโรคติดต่อแต่ว่างานส่งเสริมสุขภาพเป็นงานจิตอาสาที่ป้าแต๋วมา มาอาสาทำเพราะว่าความชอบส่วนตัวค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ทำแค่ในงานสาสาธารณสุข ทำขยายออกไปในกระทรวงศึกษากระทรวงมหาดไทย บางทีท่านผู้ว่าราชการสมัยนั้นเนาะอยู่จังหวัดทำงานอยู่จังหวัดหนองบัวลำพู เวลามีงานอ, ออกกำลังกายหรือมีงานอะไรต่างๆเนี่ยท่านผู้ว่าราชการก็จะทำหนังสือเชิญมาที่สำนักงานป้าแต๋วแล้วก็ขอตัวป้าแต๋วไปไปเป็นผู้นำ ออกกำลังกายใน หน่วยงานต่างๆอย่างเช่น ศาลากลางสำนักงานจังหวัดอะไรต่างๆค่ะแล้วก็โรงเรียนต่างๆด้วย แล้วก็ ไปเป็นผู้นำประจำอยู่ที่ลานออกกำลังกาย ประจำจังหวัดที่ที่ตอนเย็นประชาชนเข้าไป พักผ่อนออกกำลังกายอย่างเงี้ยป้าแต๋วก็จะไป standby อยู่ตรงนั้น เป็นชมรมแอโรบิกของจังหวัดป้าแต๋วก็จะไปเป็นสมาชิกชมรมแล้วก็เปลี่ยนกันหลายๆคนในการเป็นผู้นำออกกำลังกายค่ะ ก็ได้เอื้อประโยชน์ได้ช่วยเหลือ ทำประโยชน์ให้ประชาชนประเทศชาติมาเยอะค่ะจน จนเหนื่อยจน <laughs> อิ่มตัว <laughs> อิ่มตัวแต่ว่าการที่เราได้ทำอะไรดีๆไว้ ในอดีตของเราค่ะมันก็ทำให้พอเรามาถึงวันนี้เราก็มองกลับไป ย้อนหลังกลับไปอ่ะมันทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจแล้วก็ ทำให้เราเนี่ย คือรู้สึกรู้สึกว่าเราเราใช้ชีวิตเกิดมาชาติเนี้ยมันมันมันคุ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือได้ทำอะไรเป็นประโยชน์ด้วยทั้งประโยชน์ให้ตัวเองทั้งประโยชน์ให้คนอื่นแบบเต็มที่อ่ะเต็มกำลังตัวเอง ป้าแต๋วจะเป็นคนหนึ่งที่แบบถ้าได้ทำอะไรคือเต็มที่อะค่ะ เต็มที่เต็มกำลังความสามารถตัวเองไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวหรือ ชีวิตส่วนรวมหน้าที่การงานการเรียนเหมือนกันสมัยเด็กๆการเรียนหนังสืออะไรเงี้ยก็จะทุ่มเทแบบ <laughs> ชนิดที่ไม่ได้ทำให้พ่อแม่ได้ผิดหวังเลยแหละนะคะ ป้าแต๋วรู้สึกว่า มันทำให้ชีวิตเรา มีความสุข และและสุดท้ายแล้ว เราเราก็ไม่ได้แบบความสำเร็จในความคิดของป้าแต๋วไม่ได้หมายความว่าต้องต้องร่ำรวยต้องแบบ หรูหราอยู่สูงอะไรนะความสำเร็จในชีวิตของป้าแต๋วป้าแต๋วแค่มีความรู้สึกว่า เออได้ทำอะไรทุกๆอย่างที่ชีวิตตัวเองต้องการแล้ว ที่ตัวเองฝันที่ตัวเอง ควรจะทำแล้ว แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ลำบากนะคะ หมายถึง สุดท้ายแล้วเราใช้ชีวิตแบบ ไม่ไม่ได้ลำบาก บางคนก็เผ็ด <laughs> อยู่ข้างๆเนี่ยก็เผ็ด <laughs> อ่าคุกกี้
Mm.
เอ่อเค้กหรือว่าเค้ก
Mm. Cookie and cake.
จ้า try darling
Mm.
จากการทำดีสงสัยจะส่งส่งให้มาเจอคุณลุงมั้งเนาะมาเจอคนดีอย่างนี้นะใช่ไหมคุณลุง ใช่ไหมคะ ใช่ไหม Yes or no?
Yes.
Always yes.
<laughs> ตกลงกับคุณลุงไว้ว่า <laughs> ตกลงกับคุณลุงไว้ว่า ถ้าฉันพูดอะไรเนี่ย
This is good.
ถ้าฉันถามเนี่ย ให้โทรตอบ yes อย่างเดียวห้าม no <laughs> เพราะว่าสิ่งที่ฉันพูดทุกครั้งเนี่ย ถึงเธอจะไม่เข้าใจแต่ให้เธอรู้ไว้ว่าฉันไม่เคยพูดให้ร้าย ไม่เคยพูดอะไรที่ไม่ดีอะไรเงี้ย <laughs> ให้รู้ไว้เลยว่า เธอต้อง yes อย่างเดียวเวลาฉันถามอะไรแกไม่เข้าใจหรอกค่ะ <laughs> I talk about uh, the past, darling.
Mm-hmm.
The past and um, what I do, what I did in the past,
Mm-hmm.
and everything I did is a good way,
Mm.
good way, and I I did everything, uh, all my uh, um ability.
Mm. By yourself.
Yeah, yeah. When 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 I when I have something to do, I uh, I did it um at all my my energy, my
Mm-hmm.
ability. Although no nobody see what I do, but the God see.
Mm.
And uh, in the end of my life, the God send you to me.
Yeah.
Mm.
Mm.
Send, send uh, the God uh, give you, give you to me. I do good way, everything good way, right way,
Mm.
and then um, the God see and give you to me a reward. You are my my big gift.
<laughs>
God uh, give me good guy, the best guy.
Satu.
<laughs> สาธุ
ไม่ไม่จะไม่ทัน
คุณลุงว่าถ้าพูดถึงพระเจ้าพูดถึงแล้วแกจะสาธุเลยคุณลุง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพ่อใหญ่ล็อก
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> บายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บา
Bye.
ย
Bye bye. Bye.
ป้าแต๋วก็ภาษาอังกฤษยังไม่แข็งแรงค่ะ ก็อธิบายไปแกก็เข้าใจอยู่
Mm.